Uh, you go wrong, no.
Time goes by and I can't control.
โกบอ
Nej. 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 Nej.
ไม่ใช่ยักษ์อะมันทาดีสตูนเนาะ Se den stol der. Det her. Er det Jakob der? เอา <laughs> ไปค้นกระทะออกมาอีกแล้ว เอาเอา Jakob man tager de nu.
Nej.
Nikolaj, stop. Pas på lille bror. <laughs> แกล้งกันดีเว้ย สองคนเนี่ย อ่ะ Nikolaj, put dem på plads. <laughs> แกล้งกัน <laughs> Put dem på plads, ikke? โอ้ยเมื่อไหร่เหยียด <laughs> เครียดอะไรตะเขานี่น้อยๆนี่ น้อยๆนี่จับจะเครียดน้อยๆนี่ Nikolaj, put dem på plads. เอ๊ะ Bare gå efter ham. Gå efter, gå efter Nikolaj. Så han kom med scooter. Au. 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 มึงทอดทัดอีกแล้ว มึงโฆษณาอีกแล้ว คิดพอกแรมเนาะ มันแล้ววะดู บาสหมองนางเจ้าไหม <laughs> เจ้าก็นางสูงนะลูกอัว
Yeah.
อย่าหนังสือล้นเนี่ยยกขากั้นไว้มาลูก
Hmm? No.
เอาเดี๋ยวกูสติ๊ก
Huh?
<laughs> หมองนาง
Sugar. Sugar.
เฮ้ย
Sugar.
คนดื้อ
Oh, sugar.
หน้าปัสเทน
Oh, sugar.
แปรงฟันนอนละ
Oh, oh.
ตอนนี้เวลาสองทุ่มของเดนมาร์กจ้ะสองทุ่มแดดยังอยู่แดดนั่นยังมีแดดอยู่เลยจ้ะ แดดออกส่องแสงแดดมาทางนั้นจ้ะ เวลาสองทุ่มเดนมาร์กเนาะยังแจ้งอยู่เลย แดดยังเงินอยู่บนฟ้าอยู่เลย เริ่มจะเข้าไอ้หน้าร้อนแล้วอั่นพระอาทิตย์ตกดินช้าจ้ะสี่ทุ่มห้าทุ่มลงมาแล้วบ่ลูก โอ้ยอีกมานั่งอยู่ทางนี้เลย Hvad kigger du på? Hvad kigger du på, skat? Nikolaj, hvad kigger du på? สนใจโฆษณาสองทุ่มแล้ว ได้เวลาลูกนอนแล้ว Skal I bare tænde, når I sover? Jo, det er klokken otte. Det er klokken otte.
Gå op.
มาปีนขึ้นไปลูก
Gå
ทำนี่
op. Oh, oh.
Tag din stund, Denis. Tag din stund นี่รถก็อยู่หั่นโต๊ะเอาขึ้นทั้งโซฟา คนบ่ดื้อ Skal bare sætte tænde nu. Så kommer Jakob. น้องก็อยากนอนแล้ว ลงไปนอนลูก กินนมนอน Jakob skal mindre ned sove. Og du skal bare sætte tænde. ย่างหาพ่อพ่อออกไปซื้อของหัวก็เข้ามาพ่อหน้าบูด <laughs> ฟ้าชั่วปุด
Jeg er træt. Jeg synes, jeg føler mig udmattet.
<laughs> เมื่อย
Slap af.
เมื่อย ทำงานเมื่อย หน้าบูด ไปแล้วครับผมไปแปรงฟันนอนละ นิโคลาย stop บ่ได้ดังใจห้อง